ดูรถดีกว่าวันนี้ เชิญครับ
ที่ไหนอะคะพี่แจ๊ค
นี่ไงพี่พามาดูรถนี่ไง ชอบไหมล่ะ
ค่ะ แล้วเมียพี่ล่ะคะ
เมียพี่เหรอ ตกท่อตายไปแล้วเมื่อเช้าเนี้ยอย่าไปพูดถึงมันเลย ปล่อยให้มันเคี้ยวหมากอยู่ที่บ้านไปเถอะ ตื่นมาก็ออกจากบ้านแต่เช้าบ่นชีวิตไม่มีความสุขทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจมันสักอย่าง ปล่อยให้มันแก่อยู่กับที่บ้านเพื่อนมันนั่นแหละ มีเราสองคนนี่แหละ เหมาะสุดแล้วโอเคไหมไปดูรถดีกว่า
พี่แจ็ค สวัสดีค่ะใช่พี่แจ็คหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ใช่
หนูเป็น เอฟ ซี พี่เลยนะคะหนูดูพี่ทุกคลิปเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะแล้วนี่มากับใครคะเนี่ย อืม มาออกรถที่ร้านหนูใช่ไหมคะ
ใช่สนใจรถ
อืม ได้เลยโอเค
มีรุ่นไหนแนะนำโปรโมชั่นแนะนำบ้างไหมอ่ะ
พี่แจ็คคะ ออกรถกับทางร้าน HPC Garage ของเราตอนนี้นะคะ ใช้เงินแค่ศูนย์บาทค่ะ ฟรีดาวน์ค่ะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีค่าจัดค่าโอนค่ะ และแถมฟรีไปเลยค่ะ ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีเลยค่ะพี่ สองหมื่น กิโล สนใจไหมคะ
ก็สนใจนะน้อง แต่ว่าพี่อยากให้น้องเต้นให้พี่ดูหน่อยดิ เจอพี่ทั้งทีเต้นหน่อยดิ ได้ปะ
จะดีเหรอพี่แจ็ค มันเขินอยู่นะ
นิดเดียว
ไม่ได้หรอกพี่ เสียภาพพจน์หมดพี่ พี่ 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 พี่แจ็ค ของหนู ของหนู
ดีนะเต้นเก่งอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะเราสองคนเนี่ย
ซ้อมมาทั้งคืนเลยค่ะพี่แจ๊ค
สนใจคันนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวขอดูข้างในได้ไหม
ได้เลยค่ะพี่ ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเค คันนี้นะ ดูดิ เฮ้ย
เป็นไงสวยไหมคะ
สวยสวย เดี๋ยวขอดูด้านหลังนะ
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
แต่ข้างหน้าสวยมากนะ
ค่ะ สวยค่ะ
สวยสวย ขอดูด้านหลังหน่อย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ว้าว สวยเหมือนกัน โอ้โห สวยมากเลย สวยไหมเตง
มาดูรถกับใคร
นี่เขามาดูให้ตัวเองเลยนะ รถสวยมากเลยเซอร์ไพรส์ไงแล้วทำไมออกมาแต่เช้าไหนมา
ใคร
ใครอ้าวเกาะอยู่ได้ไปดิใครวะเนี่ย ใครวะใครก็ไม่รู้ น้องแถวนี้มาขอข้าวกินรถสวยมากเลย สวย สวยนะพี่เนาะสวยเลย สวยมาก
อะไรสวย
รถสวยก็มาดูให้ไง
ดูให้ใคร
ก็เห็นชอบไง
ให้เขาเหรอ
อืมเอ้าลำโพงไม่วางเลยเอ้าไปไหนอะดูรถก่อนสวยนะ
ดูก่อน
ไหม
ไปไหนดูรถ
นี่ดูคันนอกเลยคันนอก
นี่คันนี้ชอบคันนี้
เฮ้ยรถเขาเป็นอะไรมาน่ะเฮ้ย